สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้งานเครื่อง video laryngoscope ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ เอ็น ไนน์ นะคะ รุ่น อี เอ็น บี แอล ห้า นะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ ตัวตัวภายในกล่องจะมีเครื่องแล้วก็ตัว base ให้นะคะ ดึงไม่ออก
สาม
เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ จะเจอตัวเครื่อง ตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับช่วยส่อง เอาไว้ใส่หลอดลมใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ จะใช้คู่กับเป็นตัว base ตัว base จะเป็นตัวปลอกพลาสติกสำหรับสวมเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นซองซีลมาไว้ให้ แล้วก็จะมีไซส์บอกที่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ โดยจะมีนะคะตัวไซส์บอกอย่างนี้อย่างเช่นตัวนี้นะคะ จะเป็นไซส์ S ใช้กับเด็กค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ค่ะ ต่อมามาดูที่วิธีใช้เครื่องนะคะ เวลาเราต้องการใช้เครื่องนะคะ ตัวเครื่องด้านบนจะมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ ให้เรากดค้างไว้จนหน้าจอติดค่ะ หน้าจอนะคะที่แสดงก็จะแสดงภาพที่กล้องถ่ายแบบเรียลไทม์ เสร็จแล้วด้านบนนะคะ ตรงมุมตรงนี้จะแสดงวันที่และเวลา ด้านข้างฝั่งนี้จะแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ ตัวเครื่องจะสามารถกดบันทึกวิดีโอหรือถ่ายรูปได้จากปุ่มสองปุ่มที่หน้าจอตรงนี้ หรือกดที่ตัวปุ่มกดด้านตรงด้ามจับนะคะ ถ้าเราจะถ่ายรูปให้เรากดหนึ่งครั้ง เขาจะขึ้นว่า Photo Save นะคะ ถ้าเราถ่ายวิดีโอให้เรากดค้างไว้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวหน้าจอจะปรับมาเป็นจับเวลาค่ะว่าเราถ่ายวิดีโอไว้แล้วกี่นาทีหรือกี่วินาที เมื่อเราปล่อยวิดีโอก็จะ save ค่ะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ต่อมาเรามาดูที่ตัวด้านด้านบนบ้างนะคะ หากเรากดปุ่มนี้ภาพก็จะกด save เหมือนกัน เมื่อเรากดปุ่มนี้ก็จะวิดีโอก็จะบันทึกเหมือนกันนะคะ เมื่อเราต้องการหยุดบันทึกวิดีโอเราก็กดปุ่มสีแดง เขาก็จะหยุดบันทึกวิดีโอค่ะ ต่อมาด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับค่าหรือปรับแสงต่างๆของตัวภาพ แล้วก็ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมสี่ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเข้าไปเราจะดู photo album ได้ เขาจะ save เป็นปีแล้วก็วันที่นะคะ แล้วเราก็สามารถดูภาพต่างๆ ที่เราเพิ่งถ่ายไว้หรือคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ได้ค่ะ ต่อมาเรามาดู ต่อมาจะเป็น patient นะคะ เราสามารถใส่ข้อมูลผู้ป่วยได้เป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น setup สามารถตั้งเสียง วันที่ความสว่างหน้าจอ แล้วก็สามารถตั้งภาษาได้ที่ตรงโปรแกรมนี้ค่ะ ต่อมา Return กดกลับไปเพื่อที่จะดูหน้ากล้องเหมือนเดิม ต่อมาเรามาดูที่ตัวตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเมื่อเราใช้งานเสร็จให้เรากดปิดเครื่องนะคะ โดยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้ค้างไว้จนหน้าจอดับ ด้านหลังตรงตัวด้ามจับตรงนี้จะมีที่กด เราสามารถกดตรงนี้เพื่อที่จะดึงด้ามจับออกได้ค่ะ ด้ามจับจะดึงถอดออกมาแบบนี้ได้เพื่อที่จะแยกกันนะคะ เมื่อเราใส่เข้าไปตัวด้ามจับเขาจะมี มุมของเขาเป็นตัวทางโค้งของเขา เมื่อเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็สามารถหมุนกลับมาได้ค่ะ สามารถหมุน ได้ทุกทิศทางเลยค่ะ